พอยัง
น่าสงสารจังเลย
เฮ้ยโชว์อย่าจับเจ็บ
มันน่าสงสารจริงๆนะพี่
ไม่ต้องไปสงสารกูไอ้บ้าเอ้ย เป็นยังไงล่ะเอาน้ำมันป้าไปใช้รับรองว่าหัวกระไดไม่แห้งแน่นอนสาวๆติดพรึบ โดนทั้งมือทั้งเท้า เล่นซะหน้าเปียกเลย
เหงื่อพี่ที่เปียกเนี่ย
เลือดเว้ยโอ้ยอย่าให้หันแรง
น่าสงสารน่าสงสาร อนาอนาหายยังอ่ะ
<laughs> ฉลาดจังเว้ยอยู่ๆก็น้ำมันไปราดลูกตาเขาไอ้โง่
อนาฟังโชว์ก่อนนะ โชว์ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
พอเหอะโช อนาไม่อยากฟังอ่ะ
อนา แพลเจนนี่ ช่วยฉันง้ออนาหน่อยนะ ที่ฉันทำไปเนี่ยเพราะว่าฉันอยากให้อนาเป็นแฟนฉันจริงๆนะเว้ย
นึกว่านายอยากให้นาตาบอดซะอีก
เออ
ก็ใครจะไปรู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้
ฉันจะบอกนายให้นะ ถ้านายอยากให้อันนาเป็นแฟนนายจริงๆอะ ไม่ต้องไปใช้น้ำมันบ้าอะไรนี้หรอก ใช้นี่
นมเหรอ
โอ๊ยใจอะใจ นายชอบเขามากเท่าไหนอะแสดงออกไปเลย เชื่อฉันดิตื้อมากๆอะเดี๋ยววันหนึ่งอะหิมก็ต้องกร่อนเองแหละ
พี่ หินก่อนคืออะไรอ่ะ
แกไม่เคยได้ยินหรอวะ น้ำกรด หยดลงหิน ทุกวันหิน มันก็กร่อน เพลงไอ้ไฟ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้องแดนมาตรงเวลาด้วยครับวันนี้
ครับ
แล้วทำไมน้องแดนถอยหลังเข้ามาล่ะครับ
อ๋อมันเป็นเคสครับถ้าผมเดินก้าวไปข้างหน้าผมจะซวยครับผมเลยต้องเดินถอยหลังมา
งั้นงั้นดีเลยครับน้องแดนน้องแดนงั้นน้องแดนถอยหลังไปเปลี่ยนเป็นชุดสีดำให้พี่เลยนะครับ
ไม่ได้ครับพี่สีดำมันเป็นกาลากินีครับวันนี้
กาลากินียังไงครับน้องแดน
ใจเย็นค่ะพี่
ขอโทษครับผมไม่ชอบผู้หญิงครับ
วันจันทร์สีอะไรพี่
สีเหลือง
อังคาร
ชมพู
พุธ
เขียว
พฤหัส
ส้มสุกแบล็คมารีน่าครับช่วยบอกน้องแดนหน่อยว่าวันศุกร์สีแบล็คครับ
ใช่ค่ะได้ค่ะ
ครับ
ก็แบล็คไงนี่เลยแล้วนะ นี่ เออพี่คะ ช่วยเลื่อนหน้าจอให้น้องเขาดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับได้เลยครับน้องมารีน่านี่ครับ
ทำอะไรเนี่ย เป็นพิธีกรที่มีแต่หัวเอาไหมเล่า
มีมือด้วยครับ เปลี่ยนก็ได้ครับ แต่ผมขอเป็นสีเทาได้ไหมอ่ะ
สีเทาเหรอครับน้องแดน
ครับ
น้องแดนครับ วันศุกร์สี black ครับ black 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 ครับ เออ คุณน้องแดนเป็นอะไรครับ
จิ้งจกมันทักผมครับ ผมว่าวันนี้ลางไม่ดีแล้วนะพี่
เออ ถ้าวันนี้ลางไม่ดี ก็ก็เลิกเลยครับ
ใช่ครับพี่เลิกเลยแล้วเราเปลี่ยนไปถ่ายวันพฤหัสกันวันพฤหัสเลิกดี
ไม่ต้องพฤหัสหรอกครับน้องแดนวันนี้แหละครับเลิกไปเลยครับ พี่ว่านะครับถ้าขืนเราถ่ายรายการนี้ต่อไปแล้วยังมีน้องนะครับ ไม่เสร็จแน่นอนครับ แล้วผมว่าคุณเนี่ยกับงานพิธีกรเนี่ยมันไม่เหมาะนะครับ และอีกอย่างฉันว่าแกเนี่ยควรจะไปขายก๋วยเตี๋ยวหน้าสตูได้แล้วนะครับ
ใจเย็นกับพี่
เอ้ยคุณจิตดี ผมบอกคุณแล้วไง ว่าผมไม่ชอบผู้หญิง
ค่ะค่ะ
คุณน้องแดนเข้าใจที่พี่พูดไหมครับ ว่างานพิธีกรเนี่ยมันไม่เหมาะกับแกเลยครับ
พี่แดน เราทำร่วมอย่างนี้มันเสียกันหมดนะเว้ย ผมไม่ได้ทำอะไรเลยพี่ผู้กำกับอะเขาไม่ชอบผมสงสัยต้องชงกันแหงเลยอะ
ชงกัน
ก็ไม่ถูกกันไงพี่สงสัยผู้กำกับเขาต้องเป็นเจ้ากรรมนายเวรของผมแหงเลยถึงได้ขัดขาผมตลอดอย่างเงี้ยผมต้องไปแก้กรรมละ
แก้กรรม วันนี้ ไม่ต้องไปแก้กรรมแล้วแก้ที่ตัวนายแหละ เคยถามตัวเองบ้างไหมว่าทำไมเขาถึงได้ไล่ออกเนี่ย บทแล้วก็ blocking ที่ไม่เคยจะจำได้อะเคยโทษตัวเองบ้างไหม
ผมก็ท่องแล้วนะพี่ท่องตั้งหลายรอบ
ท่องแล้วมันจำได้ไหมล่ะ ถ้าเกิดท่องแล้วมันยังจำไม่ได้เนี่ยก็แสดงว่ายังพยายามไม่มากพอ การทำงานอะถ้าเกิดไม่ตั้งใจทำงานต่อให้ไปทำบุญหรือว่าไปแก้กรรมเป็นล้านๆอะมันก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
นี่ น่ารักไหม ดีกันนะนะนะ
ไม่
โห ไม่งอยากงอเย็นอย่างนี้เนี่ย
ก็ช่วยไม่ได้อะนะนายมัวแต่ไปหลงเชื่องมงายกับอะไรก็ไม่รู้อ่ะก็ต้องโดนแบบนี้แหละสมแหละ
เอาน่าง้อเข้าไปสักวันนึงก็สำเร็จเองแหละ งั้นเค้กเนี่ย พวกเราขอนะ
ไม่ได้หยุดเลยหยุดเลยนี่ นี่ของอนาเท่านั้น ห้ามนะหยุดเลย
โอ้
อนาลองกินเค้กของโชว์ก่อนอนา รอด้วย
นิดนึงก็ไม่ได้เนาะ
อดเลยอ่ะ
พี่มารีน่าเนี่ยเขาอุตส่าห์ไปขอร้องเจ้าของรายการ เพื่อให้เขายอมให้โอกาสแกอีกครั้งนะเว้ย อย่าทำให้เขาผิดหวังนะเข้าใจไหม
ครับ
นะ
แดน พร้อมไหม
พร้อมครับ
เอางั้นถ้าพร้อมก็ ถ่ายเลยแล้วกันครับ
พร้อมนะครับสี่ สาม สอง action
ส้มตำถ้าจะให้รสชาติดีถึงใจต้องใช้น้ำปลาตาหอยโข่ง และปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำมะนาว เสร็จแล้วก็โขลกให้เข้ากันดีครับ เสร็จแล้วครับส้มตำทีมเชฟ แซ่บมากครับ
คัดค่ะ แซ่บมากค่ะน้องแดน น้องแดนเก่งมากเลยน้องแดนแซ่บมากเลยน้องแดนแซ่บมาก
ปล่อยค่ะ ฉันไม่ชอบผู้ชาย
น้องแดนแซ่บค่ะ
ถ้าทำอย่างนี้ได้แต่ทีแรกก็ไม่ต้องมีปัญหาแล้ว คงไปเทรนกันมาหนักสินะ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหนูหรอกค่ะ ฝีมือเขาล้วนๆเลยค่ะ
ถูกใจมันมากเลย
นี่ ดังแน่นอนแล้ว สินค้าตัวแรกเลยนะเนี่ย
แล้วพอดังเนี่ยอย่าเหลิงนะเว้ยตั้งใจทำงาน
แกมันทำตัวเป็นของตายน้องสีน้ำเขาเลยไม่เห็นคุณค่าของแก ลองให้เขาขาดแกไปดูดิเดี๋ยวเขาจะรู้สึกเอง
พี่มีช่างภาพถ่ายภาพนิ่งหรือยังคะ เพราะว่าถ้าเกิดพี่ไม่มีเนี่ยหนูกับแดนมีคนแนะนำนะ
ชัดบ้างเบลอบ้าง compose ก็ไม่ได้ ถ้าไม่พร้อมถ่ายก็ไม่ต้องถ่ายกลับบ้านไป
ไงฟุต ลืมเรื่องอกหักได้ยังวะ
ตอนนี้น้องสีน้ำเขาคงจะสวีวีวีอยู่กับพี่มังกรแล้วมั้ง
ผมอุตส่าห์ลืมไปแล้วนะพี่ แต่พอพวกพี่พูดก็